ฝึกอ่านคำสระอโดยมีตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออบกอบ กออบกอบ จอบจอบ จอบจอบ ดอบดอบ ดอบดอบ ตอบตอบ ตอบตอบ บอบอบ บอบอบ ปอบปอบ ปอบปอบ ออบออบ ออบออบ ขอบขอบ ขอบขอบ ชอบชอบ ชอบชอบ ถอบถอบ ถอบถอบ ผอบผอบ ผอบผอบ ฝอบฟอบ ฝอบฟอบ สอบสอบ สอบสอบ หอบหอบ หอบหอบ คอบคอบ คอบคอบ งอบงอบ งอบงอบ ชอบชอบ ชอบชอบ สอบสอบ สอบสอบ ทอบทอบ ทอบทอบ นอบนอบ นอบนอบ พอบพอบ พอบพอบ ฟอบฟอบ ฟอบฟอบ มอบมอบ มอบมอบ ยอบยอบ ยอบยอบ รอบรอบ รอบรอบ ลอบลอบ ลอบลอบ วอบวอบ วอบวอบ ฮอบฮอบ ฮอบฮอบ ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอบ กอบ จอบ จอบ ดอบ ดอบ ตอบ ตอบ บอบ บอบ ปอบ ปอบ ออบ ออบ ขอบ ขอบ ชอบ ชอบ ถอบ ถอบ พอบ พอบ ฟอบ ฟอบ สอบ สอบ หอบ หอบ คอบ คอบ งอบ งอบ ชอบ ชอบ ซอบ ซอบ ทอบ ทอบ นอบ นอบ พอบ พอบ ฟอบ ฟอบ มอบ มอบ ยอบ ยอบ รอบ รอบ ลอบ ลอบ วอบ วอบ ฮอบ ฮอบ